สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่องมือใหม่ไก่ชนนะครับ นี่ก็ช่วงเช้าๆนะครับ ก็ ตื่นมาก็ ไก่ก็มาออกันเพียบนะครับ มารอข้าวกินนะครับ เพิ่งจะหกโมงครึ่งนะครับ ก็ เพิ่งลงจากคอนกันมาก็นะครับ มารอพอเห็นผมนี่ รีบมาเลยครับ เดินกันมาออกันเต็มไปหมด ยังยังไม่ให้กินให้กินเจ็ดโมงนะครับ ตัวเล็กตัวน้อยครับเพียบไปหมดครับ ก็มานี้ถ่ายบรรยากาศให้ดูยามเช้าๆนะครับหกโมงครึ่งหลังจากฝนตกมาสองสามวันนะครับ ก็ เมื่อคืนเมื่อคืนก็ตกนะครับ ตกตกหนักด้วยครับ ก็ฝนตก ก็ตากฝนกันนะครับพรุ่งนี้ เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ ก็ตกช่วงตอนสักมาสักสองสามทุ่มนะครับ ตกประมาณชั่วโมงกว่าๆผมก็ไปจับพ่อไก่มานะครับเอ่อจับผมจับพ่อไก่มาขังไว้ในซุ้มนะครับ เก็บไว้ในบ้านนะครับเนี่ย เพราะมันแก่แล้วครับ มันอายุมากแล้วเดี๋ยวไม่สบายนะครับ ผมตกฝนตกมาตลอดเลยครับสามวันนี้ครับ ก็เลยจับพ่อไก่มาขังไว้ต่างหากนะครับขังไว้ในบ้านนะครับ กลัวมันจะเป็นหวัดนะครับ พอเป็นหวัดแล้วไก่แก่ๆแล้วรักษายากครับ กว่าจะหายนะครับภูมิต้านทานมันเริ่มน้อยนะครับไม่เหมือนไก่หนุ่มๆสาวๆนะครับ ถ้าเป็นไก่หนุ่มไก่สาวนะครับ ยืนมันยืนตากฝนได้ครับไม่เป็นไรครับ แต่ว่าเราก็ช่วงนี้ก็ให้ยากินป้องกันไว้มั่งครับ ผมก็ใช้พวกยาเอ่อที่มีตามขายท้องตลาดทั่วไปนะครับ ผมก็ใช้เอ่อดีคอเจนมั่งหรือไม่ก็ทิฟฟี่นะครับ การการให้กินของผมก็คำนวณจากไก่แล้วก็วัดจากน้ำหนักตัวนะครับ ค่าเฉลี่ยของไก่ครับตัวหนึ่งประมาณสองกิโลนะครับ ก็ ของผมมีทั้งหมดหกสิบกว่าตัว ก็ประมาณสักร้อย ร้อยยี่สิบนะครับร้อยยี่สิบกิโลกรัม อ่าบางทีอาจจะกว่านะครับ ก็คำนวณคร่าวๆนะครับ ก็ผมก็ให้กิน เอ่อใส่ดีคอเจนสองเม็ดนะครับ ก็ใส่น้ำประมาณสัก สองสามลิตรนะครับ ที่จริงแต่ว่าพอไม่พอนะครับ แต่ว่าผมให้สองเวลานะครับ ผมให้กินหลังจากที่มันกินข้าวตอนเช้านะครับ ก็ประมาณพอว่ากินไปสักพอสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะครับน้ำมันจะหมดนะครับ ผมก็ ผมก็ใส่ให้ใหม่นะครับเอ่อเราที่ ก็เอายานะครับดีคอเจนหรือทิฟฟี่ได้สองเม็ดนะครับละลายน้ำให้ให้มันละลายก่อนนะครับ แล้วผสมน้ำสักสองสามลิตรนะครับแล้วก็เทอีก นะครับพอช่วงเย็นนะครับ พอช่วงเวลาเย็นๆเราจะให้ข้าวผมก็จะจะให้จะใส่น้ำเปล่านะครับ ก็จะไม่ให้กินตัวยานะครับ ผมให้กินตัวยาเฉพาะกลางวันนะครับ กลางคืนก็ให้มันไปนอนได้ตามเต็มที่นะครับ ในช่วงหน้าฝนก็ ต้องป้องกันป้องป้องกันไว้ก่อนนะครับ อย่าให้อย่าให้มันเป็นนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแล้วรักษายากครับ แล้วโอกาสที่ติด โอกาสที่ติดตัวอื่นมีสูงนะครับ ตอนนี้ของผมก็ฝนตกมาสองสามวันก็ยังไม่ได้เป็นนะครับ ยังไม่มีตัวไหนเป็นนะครับ ก็ถึงโชคดีครับ แต่ก็ป้องกันครับนี่ผมกินป้องกันนะครับ กิน เอ่อให้กินสองเวลาครับน้ำนะครับ แต่ถ้าว่าตัวไหนที่ว่าเป็นหนักๆนะครับ เราต้องจับแยกนะครับ นี่ขนาดเช้าๆหกโมงหกโมงครึ่งก็ยังมีฝนลงมา นิดหน่อยนะครับ ก็เลยตื่นมาแล้วครับ นั่งกินกาแฟเอ่อนั่งกินท่อม หวนท่อมไปด้วยดูไก่ไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมอัดคลิปนิดหน่อยแล้วก็ผมก็จะไปให้ข้าวไก่นะครับ ก็ตรงนี้ก็ มานั่งเช้าๆหน้าบ้านหลังบ้านนะครับ ก็มานั่งพูดคุยกันเล่ากันสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆนะครับ เช้าๆครับนั่ง กินกาแฟไปด้วยดูฝนฟ้าไปด้วยนะครับ ก็ กินท่อมไปมั่งครับเคี้ยวท่อมนิดๆหน่อยๆนะครับแก้ปวดเมื่อยแก้ โรคต่างๆครับ นี่ก็ชุดไก่ชุดไก่ประมาณห้าหกเดือนนะครับในชุดนี้ก็เป็นชุดคอกเดียวกันนะครับชุดนี้ ก็ช่วงนี้ก็อย่างที่ผมบอกยังไม่ได้มีไม่ได้เกิดให้ไก่เกิดนะครับ ก็ ดูแลไก่ชุดชุดที่มีอยู่นะครับ ไก่หนุ่มๆก็มีอยู่หลายตัวครับสี่ห้าตัวชุดนี้นะครับ ก็ตอนนี้มาถ่าย บรรยากาศนะครับฝนตก นะครับสำหรับวันนี้เอาเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงค่อยถ่ายให้ดู ให้ชมอีกนะครับ หลังบ้านจะรกๆเอ่อขวดเหล้าขวดเบียร์เยอะนิดหน่อยนะครับ ก็ตามบ้านนอกแล้วครับ บรรยากาศครับดู ครับสำหรับวันนี้มาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ